ไอ้เกลพี่มาแล้ว นี่ดูดิ โอ้โห ใครบอกว่าพี่ไม่มีเงิน
ว้า วขนมเยอะเลย
นี่ดูสิเดี๋ยวเราไปกินรอเพื่อนที่ศาลากันเนาะดูสิเราซื้อน้ำเนี่ยมาเผื่อเพื่อนเต็มเลย
เออเราก็ซื้อขนมมาเผื่อเต็มเลยเดี๋ยวไปนั่งกินศาลาตรงนู้นดีกว่า
ได้ ไป
เร็วๆเหอะหิวมากเลยอ่ะ
หิวดีเนี่ย หิวจัง
ฮะ item เกมเหรอ ฮะ item ใหม่เหรอเฮ้ย กี่บาท เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแพงนะเฮ้ยแล้วจะเอาตังค์จากไหนตังค์ก็ไม่มีเนี่ย
พี่หยก จะถึงยังเนี่ยแดดก็ร้อนหนูก็ปวดท้องหิวเนี่ย
เดี๋ยวนะ จะถึงแล้ว เออไม่เป็นไรนะ
หิวแล้วมาที่ไหนก็ไม่รู้
เออว่ะที่ไหนเนี่ย ฮะ item เกมเหรอ เดี๋ยววันเดียวมา2 อันเฮ้ย แพ้ item มันนะเฮ้ย
ที่ไหนอะไรไอทง
พี่โต
item
โอ้
อะไร item คืออะไรอะ
ของในเกมเกลของต้องมี
แต่หนูหิวข้าวพี่ต้องสนใจหนูก่อนนะ
เดี๋ยวนะเออเพื่อนเออรู้แล้วนะเออเดี๋ยวพี่หาให้ไม่เป็นไรหรอก
ใหม่กินไหมเนี่ย
กินสิดูสิสีเหมือนกันเลยเนี่ย
เงินเข้ากันมาก
จริงนี่ดูสิฉันซื้อนมซื้อน้ำผลไม้มาด้วย
โอ้ยกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
กินดิกินเลย
ไม่เคยซื้อขนมมาเต็มเลยมีลูกอมด้วยนะ
เออได้เดี๋ยว ให้เย็นเนี้ยไม่เกิน5 โมง ได้
แม่จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อขนมให้หนูอ่ะ
โอ้ตังค์พี่มีอยู่แล้วเกลไม่เป็นไรหรอก เออนะ ไหนได้ไหนดูบัญชีดิ มันก็เหลือ600เออเหลือ500โอ้พอดีเลย
อะไร
โอ้ไม่มีอะไรพี่มีตังค์อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
พี่หยกแต่หนูปวดท้องมากเลยตั้งแต่เช้าหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่หนูก็เดินต่อไม่ไหวแล้วค่ะร้านค้าก็อยู่ตรงไหนไม่รู้แถวนี้ไม่เห็นมีเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว นั่งศาลาตรงนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวนั่งเล่นแถวนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปซื้อขนมให้
เฮ้ยใหม่แกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเริ่มอ้วนขนาดเนี้ยดูเหนียงสิดูขาไปออกกำลังกาย
แต่ฉันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เยอะมากไปออกกำลังกายเดี๋ยวหยุดกินเลยนะ
ไม่แต่ฉันกินอยู่นะ
ไม่ได้แกดูเหนียงแกสิแกต้องรีบไปออกกำลังกายแกรู้ไหมตอนเย็นผู้มาเยอะมากผู้มาเยอะมาก
จริงดิ
จริงไปออกกำลังกายตอนนี้เลย
บ่นอะไรนักหนา เฮ้ย ขนมนี่ เออ ไม่ได้ เราต้องมีจริยธรรม เจ้าของก็ไม่อยู่ เออ หรือว่าเขาทิ้งแล้ว ใช่เขาทิ้งแน่นอน เออ น้องเราก็ได้มีขนมกิน เราก็มีของกินด้วย ส่วนเงินนี่ก็เติมเกม บ้าเรานี่มันอัจฉริยะจริงๆ เอาวะเอานี้ก็ได้ เฮ้ยเลย อ๋อเรามีของกินละ
โอ๊ยเลนใครอยู่ที่ศาลาเราอะดูสิดูสิ
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายทำอะไรนะ
มันขโมยขนมเราไปแล้ว
เกลพี่มาแล้ว นี่ดูดิ โอ้โห ใครบอกว่าพี่ไม่มีเงิน
ว้า ขนมเยอะเลย
โอ้ย
ไปซื้อที่ไหนมาพี่เอิญ
ร้านก็อยู่หน้านี่เองบอกแล้วตังค์พี่ก็มี
อ๋อ
กินให้อิ่มเลยนะ
ร้านไม่เห็นมีร้าน
กินให้เต็มที่เลยนะ
โอเค อู้ ของโปรดเลยพี่หยกนี่ใจดีนะซื้อขนมมาเยอะมากเลย เอ๊ะพี่หยกแอบกินขนมหนูแล้วเนี่ย
กินอะไรพี่ยังไม่ได้กินเลย
ก็นี่ไงมันแก่แล้วพี่หยกกินใช่ไหมอ่ะพี่หยกกินเลย
ฮะอะไรอ่ะ อ๋อเออใช่อันนี้พี่กินเองเพราะว่ามันมี item เกมเนี่ยพี่เลยจะกรอกรหัสเนี่ย
โอ้โหพี่หยกนี่ขี้ลืมชะมัดเลย
ขอโทษทีเกลพี่ลืมเองขอโทษ
ไม่เป็นไร จะกินอันนี้ก็ได้มีตั้งเยอะ
เออฮัลโหลฮัลโหล เออเดี๋ยวจะโอนเงินให้เลยนะพอดี เงินพี่มันเหลือ เออเติมให้เลยนะ เหลืออีก10 นาทีเหรอเออเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้เออโอเคโอเค โอ้ย เร่งจังเลย
ขโมยหยุดหยุดหยุด เฮ้ย ขนมของฉัน ขนม ของฉัน นี่ขนมของฉันนะ
ของฉันนะ
ทำไมขโมยทำไม
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ยคุณผมอุตส่าห์ซื้อมาเองเนี่ย
ซื้อมาอะไรนี่มาของฉันนะฉันเห็นเธอไปหยิบที่ศาลา
ไปได้ตามพี่โก้ออกมาเลย
สาราอะไรเพิ่งไปซื้อมาเนี่ย
นู่น ไปซื้อที่ไหน
เมื่อกี้
ไม่เห็นเลย
ร้านหน้าเนี่ยเดินไปอีกกิโลนึงเนี่ยเฮ้ยคุณมีบิลหรือเปล่าเนี่ยฮะตอนซื้อมาเนี่ย
ไม่มีบิน
เอาแต่ผมมีบิลอ่ะผมมีสลิปโอนเนี่ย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 
ปลอมค่ะปลอมปลอมค่ะปลอม
เมื่อกี้ฉันเห็นนะถึงตรงศาลาฉันอยู่
ใช่
พี่โอไหนพี่โอบอกว่าซื้อให้หนูไง
ก็พี่ซื้อมาให้จริงๆร้านอยู่หน้าเนี่ยสลิปก็มีเนี่ยเอาดูดิ พี่สแกนจ่ายเนี่ย
เห็นแต่หน้าหนู
ดู
ปลอมค่ะ
เนี่ย
อืม
คุณคะไม่เนียนเลยนะคะดิฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ คุณไปในศาลาดิฉันนะคะคุณก็หยิบมา
คนใส่ชุดแบบเดียวกับผมก็เยอะหรือเปล่าไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวนะ เฮ้ย
Oh my god
คุณค่ะคุณกวาดตามองดูทางนี้นะไม่มีใครสักคนเลยค่ะมีแค่คุณสองคนเนี่ย
yeah
ถ้าโจรจริงเขาคงไม่อยู่ที่นี่แล้วแหละเขาคงไปที่อื่นแล้ว
เออหรือว่าจริงว่าใหม่
เนี่ยแต่ว่าของเราเราจำได้เราซื้อมาแบบนี้เลยนะ
เออแต่เนี่ยเราก็แก่แล้วนี่แล้วอะ
มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่าใช่แล้วถ้าไม่ได้ขโมยแล้วของศาลาตรงนู้นหายไปไหนอะ
ก็น้องผมมาชอบอ่ะ ผมจะรู้ไหมว่าผมก็นั่งศาลานี่เป็นชั่วโมงนั่นน่ะ
อ้าวเอะอะเสียงดังอะไรกัน
แม่
โอ้ยลูก
เขาเรียกข้าวของหนูมา
อะไรเนี่ย
คือคุณคะคือผู้ชายคนนี้เขาไปขโมยขนมของเราค่ะ
ขโมยยกนี่ลูกขโมยอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะทำไมโอ้ทำไมพูดไม่ฟังเลยแม่สอนกี่รอบ
ผมไม่ได้ขโมยผมไปโอนจ่ายตรงนู้นมาไงแม
นิสั่ ยเมื่อกี้แม่คุยกับนายก้าวมาแล้วนะโอนเงินให้เขาไปเติมเกมนี่ไงแม่
ผมไม่ได้โอนไอ้ก้าวมันก็พูดซั่วๆ
งั้นก็เปิดแอปโทรศัพท์ให้แม่ดูดูสิ
อันนี้
มันปลอมมันปลอม
ปลอมตรงไหนผมเพิ่งไปสแกนจ่ายเนี่ย
จะยอมรับดีๆหรือไม่ไม่งั้นแม่จะเรียกตำรวจมารับจับลูกไปเลยนะ
แม่ค่ะเมื่อกี้พี่โอนให้พี่เขาจริงๆ
นั่นน้องบอก โอ๊ย
โอ้ย
หนูซื้อขนมมาเท่าไหร่จ้าเดี๋ยวนะคืนให้นะจ้าพอดีลูกนะมันเป็นอย่างนี้แหละลูกมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเนี่ยนะก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเดี๋ยวโอนเงินคืนให้นะจ๊ะยังไงเดี๋ยวไปบอกบัญชีนะที่ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ แต่หนูขอขนมได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้เงินพี่ไปซื้อใหม่เนาะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวนะโอนเงินให้เนาะไป
เอาไป
โหถ้าแม่ไม่มานี่เรื่องคงไม่จบเลยเนาะสงสารเขาเหมือนกันนะเรียนขโมยตั้งแต่เด็ก
โอ้ไม่ได้ขโมยอะไรสักหน่อย
นี่ยังไม่ยอมรับว่าความจริงเหรอ
นี่ยังไม่ยอมรับความจริงเหรอ
ก็ผมไม่ได้ขโมย
พี่หยกไม่งั้นเดี๋ยวแม่ตีตำรวจนะ
เออขโมยก็ได้ขอโทษครับ
เออทีนี้ก็จบตั้งแต่แรกแล้ว
ขอโทษครับ
เออให้อภัย
เออให้อภัย
เฮ้ยไม่น่าเลยเรา
สำหรับคลิปนี้นะคะเกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊าย
บ๊ายบ
ย
บาย
าย